สรุปเหรียญทองซีเกมล่าสุดทัพนักกีฬาไทยเร่งหน่อยต้องกอบโกยให้ได้มากที่สุด ก่อนจบมหกรรมซีเกมครั้งที่ 32 กัมพูชาเกม 2023 สรุปเหรียญทองซีเกมล่าสุดทัพนักกีฬาไทยเร่งหน่อยต้องกอบโกยให้มากที่สุด เดินทางมาถึงเกือบจะวันสุดท้ายแล้วสำหรับมหกรรมซีเกมครั้งที่ 32 กัมพูชาเกม 2023 ที่ปีนี้มีเรื่องเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยจริงๆเนื่องจากเจ้าภาพกัมพูชากอบโกยเหรียญทองได้มากกว่า 70 เหรียญเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่งไม่ต้องเดาก็พอจะทราบได้ว่าส่วนใหญ่ล้วนได้มาจากกีฬาพื้นบ้าน สำหรับโปรแกรมซีเกมวันนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 66 ยังโปรแกรมถ่ายทอดสดซีเกมวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 เช็คตารางการแข่งขันทุกประเภทที่นักกีฬาไทยลงชิงชัย ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวรายงานผลรายวันเกาะติดซีเกม 2023 วันนี้มีนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลชาย ทีมชาติไทย vs ทีมชาติอินโดนีเซีย และยังมีอีกหลายเหรียญทองที่ 53 เหรียญ โดยจะมีการชิงชัยจากคิกบ็อกซิ่ง 11 เหรียญทอง มวยปล้ำ 10 เหรียญทอง แบดมินตัน 5 เหรียญทอง เจ็ตสกี 5 เหรียญทอง ยกน้ำหนัก 3 เหรียญทอง คริกเก็ต 2 เหรียญทอง ลีลาศ 2 เหรียญทอง ฟันดาบ 2 เหรียญทอง ฟลอร์บอล 2 เหรียญทอง ฮอกกี้ 2 เหรียญทอง ตะกร้อ 2 เหรียญทอง เทเบิลเทนนิส 2 เหรียญทอง วอลเลย์บอล 2 เหรียญทอง บาสเกตบอล 1 เหรียญทอง ฟุตบอล 1 เหรียญทอง และยูโด 1 เหรียญทอง แน่นอนว่าไฮไลท์สำคัญของนักกีฬาไทยฟุตบอลชายรอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทยลงสนามแย่งแชมป์กับทีมชาติอินโดนีเซียงานนี้แฟนบอลห้ามพลาดลุ้นไปด้วยกันเด็กๆบอลไทยจะคว้าแชมป์สมัยที่ 17 ได้หรือไม่ เริ่มแข่งเวลา 19:30 น.ขณะที่ยกน้ำหนักไทยส่ง2จอมพลังลุ้นเหรียญทองส่งไทยรุ่นมากกว่า 71 กิโลกรัมหญิงดวงอักษรใจดีเวลา 12 นาฬิกาและรุ่นมากกว่า 89 กิโลกรัมชายรุ่งสุริยาปัญญาเวลา 14 นาฬิกา นอกจากนี้ทัพไทยยังได้ลุ้นจากแบดมินตันประเภทบุคคลและคู่ที่มีคิวแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศเริ่มเวลา 12 นาฬิกาเช่นเดียวกับเทเบิลเทนนิสประเภทเดี่ยวเริ่มเวลา 10 นาฬิกาส่วนตะกร้อชิงชัยทีม 4 คนชายทีม 4 คนหญิงเริ่มเวลา 9 นาฬิกา ขณะที่เจ็ตสกีและคิกบ็อกซิ่งนักกีฬาไทยก็มีโอกาสไม่น้อยเจ็ตสกีเริ่มเวลา 8:40 น.และคิกบ็อกซิ่งเริ่มเวลา 14:30 น.สรุปเหรียญทองซีเกมมีรายละเอียดดังต่อไปนี้เวียดนาม 123 เหรียญทอง 100 เหรียญเงิน 99 เหรียญทองแดง ไทย 94 เหรียญทอง 76 เหรียญเงิน 95 เหรียญทองแดง อินโดนีเซีย 74 เหรียญทอง 67 เหรียญเงิน 95 เหรียญทองแดง กัมพูชา 71 เหรียญทอง 68 เหรียญเงิน 114 เหรียญทองแดง ฟิลิปปินส์ 51 เหรียญทอง 77 เหรียญเงิน 103 เหรียญทองแดง สิงคโปร์ 45 เหรียญทอง 38 เหรียญเงิน 58 เหรียญทองแดง มาเลเซีย 30 เหรียญทอง 42 เหรียญเงิน 89 เหรียญทองแดง เมียนมา 20 เหรียญทอง 21 เหรียญเงิน 64 เหรียญทองแดง ลาว 6 เหรียญทอง 20 เหรียญเงิน 57 เหรียญทองแดง บรูไน 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 6 เหรียญทองแดง ติมอร์เลสเต้ 0 เหรียญทอง 0 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดง อย่างไรก็ตามสำหรับโปรแกรมซีเกมวันนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 66 สามารถรับชมช่องถ่ายทอดสดซีเกมได้ตามนี้ T Sport 7 ถ่ายตั้งแต่เช้ายันเย็น ช่อง 9 MCOT หมายเลข 30 ถ่ายทอดสดช่วงเช้าวันนี้ NBT 2 HD GMM 25 ถ่ายทอดสดช่วงบ่ายวันนี้ วัน 31 และสามารถรับชมกีฬาชนิดอื่นๆได้ตามช่องทางธรรมชาติดังนี้ BTV Cambodia Peak Sport Cambodia Sport Television CSTV On Sport Plus